ดูของให้เรียบร้อยเฮีย
นี่ดูคนในกิลนี่ดูเลเวลคนในกิล
เฮ้ยโอ้โหเห็นหมด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาคลิปนี้แจ้ง จี เอ็ม เลย
ไอโล่ที่อ้นแม่ง drop ขายได้สี่พันนะนุช
ไม่มีเอจิเดินเท้าอ่ะ พี่วิทย์บอกเพราะมึง stream เนี่ยกูเลยไม่ได้ดูเลยเนี่ย
อ้าววิดูอยู่เหรอ
เออปิดบอทแล้วพี่วิทย์ไม่ได้ดูแล้วเนี่ย
นั่น
พูดบอลอีกแล้ว
ความต้องการเอ็มมาแล้ว
ปิดมึงปิดบอทมาตีมอีกเหรอ
<laughs>
<laughs>
มึงยาวเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวรับให้เดี๋ยวรับให้
เอาคนมีเครดิตดิ ของอ่ะ
แต่กูไม่มีเครดิตนะ
เอาอีกแล้ว
มึงจะเครียดด้วย
<laughs>
เกีย
แต่กูไม่มีเครดิตนะ
เอาทำไมมีแต่คนรับ คนเข้ากิวไปวอลวะเนี่ย
เครียดด้วย
ไอ้ที่จำนวนผู้ชมที่ดูอยู่สองคนใครดูกูอยู่วะเนี่ย
นุชไงคนหนึ่ง
กูไม่ดูกูอยู่ของกูไอ้สัตว์
อ๋อดูดูวิธีทำอยู่ใช่ไหม นุชมาเดี๋ยวกูสอนกู stream วิธีทำดีกว่าปะ
ไม่ไม่ไม่กว่ากูจะได้ละกูจะได้ละไอ้สัตว์
อ๋อ
ฮะ
เท่พอได้ก็ต้องสอน
เดี๋ยว stream วิธีทำ